กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัตินี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัย รู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่ และความรับผิดชอบ ภูมิใจ และตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวมและของประเทศชาติ รู้จักความพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ใฝ่เรียนรู้ มีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง มีคุณธรรม และมีความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งมีความสำนึกในความรับผิดชอบทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ มีความเป็นพลเมืองที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมไทยและสังคมโลกได้อย่างผาสุก กับเพื่อให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก และมีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะของตนเองให้สูงขึ้น และปรับเปลี่ยนทักษะของตนเองตามความถนัดหรือความจำเป็น สกร.อำเภอสามโคก นำโดยนางสาวเพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอสามโคก ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพราะการอ่านคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อาชีพอะไร ก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา สกร.อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการส่งเสริมการอ่านในหลากหลายรูปแบบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประชาชน ได้รับความรู้ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย และบริการอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ ทั้งในรูปแบบบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายกลุ่มเป้าหมาย ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง
ดิฉันนางบุญมีจันเพชรเป็นรองนายกอบตบ้านงิ้วนะคะ บ้านหนังสือชุมชนนะคะที่ได้รับการสนับสนุนมาจากกศน.คืออันนี้เราได้รับมานานแล้วบ้านหนังสือชุมชนนี้มีไว้เพื่อให้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่สนใจทั้งในชุมชนและนอกชุมชนได้มา ใช้อ่าน
คือเราไม่ค่อยรู้อ่ะไม่ค่อยรู้หนังสืออ่ะคือต้องหมั่นอ่านหมั่นเขียน เพราะมันคอยจะลืม เรามีความรู้อย่างนี้เราเขียนแล้วเราอ่านมันก็จะมีความรู้ขึ้นอีก
เป็น นักเรียนกศนด้วยผม เป็นนักเรียนกศนแล้วก็ต่อมาก็ได้รับการศึกษาจากกศนแล้วก็ได้เป็นกรรมการของโรงเรียนกศน แล้วก็ได้มีหนังสือของโรงเรียนกศนนี้ก็มาไว้ที่ร้านผมเพราะว่าผมเป็น เจ้าของร้านมาเปิดใหม่ ก็หลายปีแล้วเปิดมาตั้งแต่พ.ศ. 35แล้วมาตอนหลังก็ได้หนังสือนี่มาก็ให้ชาวบ้าน จะได้มีการศึกษารู้ ความ อะไรต่ออะไรหรือตามประเพณีเพราะไอ้นักเรียนไอ้กศนนี่นำในหนังสือนี่มีดีมาก เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่อง วัฒนธรรมหรือความรู้ต่างๆมีเยอะผมก็อ่านอยู่ประจำ อยู่กระทั่งติดใจมากก็เปาวุ้นจิ้น
การอ่านนี่มัน สำคัญนะครับ แล้วก็ บางครั้งเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันจะ
คนอ่านสื่อน้อยลง
ใช่ใช่ใช่เพราะตัวหนังสือมันจะอยู่ในโทรศัพท์หมดแล้ว
ครับ
ไอ้ที่จะอ่านอย่างเงี้ยน้อย เดี๋ยวนี้น้อยแล้ว มันเหมือนกับ ฟื้นการอ่านในตัว ซึ่ง ก็ทำให้เรา รู้จักการอ่าน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านผอ.แล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เห็นความสำคัญของคนแก่ คนสูงอายุใช่ไหมคะ บางคนก็ไม่เห็นหรอกเขาเดินเลยไป นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
งานการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป ทุกกลุ่มวัยได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการ ด้านการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สกร.อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการและทันต่อการเปลี่ยนแปลง ทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว กิจกรรมผู้สูงอายุ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้ทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคล และมุ่งเน้นให้ทุกกลุ่มเป้าหมาย มีทักษะการดำรงชีวิต ตลอดจนสามารถประกอบอาชีพพึ่งพาตนเอง ได้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตของตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สกร.อำเภอสามโคก ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ประจำทุกปีงบประมาณในพื้นที่ 11 ตำบล
ค่ะสนธยาปานนวมนะคะ ชื่อเล่นป้าแขกค่ะ อายุ70 ปี ตอนนี้ก็ทำหน้าที่แม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆจะมีตำแหน่ง มีอสม มีวัฒนธรรม มีอช และอีกหลายๆอย่าง ทำค่ะ ค่ะ คือเราทำงานจิตอาสาอยู่แล้ว เราดูแลคนในชุมชน ให้ความรู้ในชุมชน แต่ตัวของเรายังความรู้ยังไม่ถึง เราก็ได้หาที่ เรียน เผอิญกศน.อยู่ข้างๆ ก็เลยลองมาสมัครดู ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับหรือเปล่า แต่มาถึงเขาก็ยินดี ดีมากเลยเขารับให้ความรู้ทั้งที่ป้า70เลยนะคะ ให้ความรู้หลายๆอย่าง ได้เจอเพื่อนได้อ่านได้เขียน ได้ฝึกสมองของเราไม่ให้ความจำเราดีขึ้น แล้วก็ ผลเฉลี่ยเกรดการเรียนก็3กว่านะคะ ค่ะ ในเมื่อป้าอายุ70กว่าแล้ว ถามว่ายังมีคนอยากจะเรียนอีกไหม อายุป่านนี้สมควรมากเลยค่ะ ที่ต้องมาเรียน ค่ะ เชิญชวนนะคะ เชิญชวนผู้สูงอายุมาเรียนรู้ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานต่อไป ข้างหน้า
วันนี้อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชน นักศึกษาเรียนนักศึกษาที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างหาเวลาว่างเข้ามาอ่านหนังสือที่ ห้องสมุดของเรานะครับ นอกจากที่อยู่ตามห้องสมุดแล้วเราก็ยังมี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล อยู่ในพื้นที่ตำบลต่างๆ เราก็มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมการอ่านอยู่แล้ว มีบ้านหนังสือชุมชนที่อยู่ในชุมชน ก็เชิญชวน ทุกๆท่านนะครับ เข้ามาอ่านหนังสือเยอะๆจะได้ พัฒนาตัวเอง เพิ่มแนวคิดในการ พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะได้ ทำให้ จังหวัดปทุมธานีของเราเป็นจังหวัดที่มีเปอร์เซ็นต์การอ่านสูงนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ จังหวัดอื่นๆต่างๆต่อไปครับ